นิยามของความสำเร็จของเราคืออะไร มีหลายวิธีที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่วิธีไหนที่จะเหมาะสำหรับเรามากที่สุด บางทีคำตอบอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเรามีมุมมองความสำเร็จเป็นอย่างไร จะเป็นความสุขในการทำงาน หรือเงินเดือนสูงสูงกันแน่ วันนี้เราจะมาบอกวิธีที่จะก้าวไปขึ้นบันไดของความสำเร็จ หก ข้อ มีขั้นตอนสู่ความสำเร็จในชีวิต ความสำเร็จในอาชีพ การได้รับเงินเดือนสูงๆก็เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ของความสำเร็จ แต่ชีวิตก็ไม่ได้มีเพียงด้านเดียว ยังมีทั้งเรื่องของครอบครัว ความรักความสัมพันธ์ การเรียนกีฬา อยู่ที่ว่าเราจะมุ่งไปสู่ความสำเร็จในด้านไหน เพราะความสำเร็จในชีวิตของแต่ละคนก็ต่างกันออกไป บางครั้งความสำเร็จอาจจะเกิดจากความสุข ความปลอดภัย สุขภาพและความรู้สึกเติมเต็มก็ได้นะ ดังนั้นไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดสำหรับความสำเร็จ มีแต่วิธีที่เหมาะสมกับเราที่สุดเท่านั้น บางอย่างอาจจะเหมาะกับเราแต่บางอย่างไม่เหมาะกับคนอื่น บางอย่างอาจจะเหมาะกับคนอื่นแต่ไม่เหมาะกับเราก็ได้ วันนี้เราจะแบ่งปันวิธีพื้นฐานที่อาจเพิ่มโอกาสของความสำเร็จในชีวิตกัน สร้างทัศนคติที่พร้อมเติบโต งานวิจัยของนักวิจัยพบว่าทัศนคติของเรามีอยู่สองแบบ แบบแรกคือทัศนคติที่คงที่ แบบต่อมาคือทัศนคติที่พร้อมเติบโต คนที่มีทัศนคติแบบแรกจะเชื่อว่าเราเก่ง เราฉลาดและสำเร็จ ไม่ได้มาจากความพยายามและการทำงานหนัก แต่มาจากพรสวรรค์ของคนเก่ง คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เก่งมาตั้งแต่เกิด คนประเภทนี้ย่อมจะแพ้กับอุปสรรคได้ง่าย หากตัวเองรู้สึกว่าทำอะไรแล้วไม่สำเร็จ แต่ในทางกลับกัน กับคนที่มีทัศนคติแบบที่สอง จะเป็นคนที่มีความคิดว่าเขาสามารถเก่งขึ้นได้ เปลี่ยนแปลงได้ เติบโตได้ และเรียนรู้ผ่านความพยายาม คนที่มีทัศนคติแบบนี้จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เพราะยิ่งพวกเขาเจอสิ่งที่ยากขึ้น พวกเขาจะยิ่งพัฒนาตัวเอง และพร้อมมุ่งสู่ความสำเร็จในทุกๆครั้ง คนที่มีทัศนคติที่พร้อมเติบโต มีความคิดว่าพวกเขาสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ในขณะที่คนที่มีทัศนคติที่คงที่มีความคิดว่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ แล้วเราจะสร้างทัศนคติแบบที่สองได้อย่างไร เชื่อว่าความพยายามเป็นสิ่งที่สำคัญ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ มองความล้มเหลวเป็นประสบการณ์ เสริมสร้างความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดโดยรวมถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จในด้านต่างๆของชีวิต ทั้งการเรียน การงาน ความสัมพันธ์ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนแนะนำว่าความฉลาดทางอารมณ์อาจมีความสำคัญมากกว่านั้น ความฉลาดทางอารมณ์หมายถึงความสามารถในการเข้าใจ ใช้ประโยชน์และใช้เหตุผลในเรื่องของอารมณ์ ทำให้คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ สามารถเข้าใจถึงอารมณ์ของตัวเองและของผู้อื่นด้วย แล้วเราจะเสริมสร้างความฉลาดทางอารมณ์ได้อย่างไร ใส่ใจอารมณ์ของตัวเอง จัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ฟังคนรอบข้าง พัฒนาความแข็งแรงของจิตใจ ความแข็งแรงของจิตใจคือ ความพยายามและความกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรค คนที่มีจิตใจที่แข็งแรง จะมองว่างานที่ยาก สิ่งใหม่ๆ และความท้าทายต่างๆ เป็นโอกาส คนประเภทนี้มีความคิดว่าเขาสามารถใช้ชีวิตในแบบของตัวเองได้ มั่นใจว่าตัวเองมีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ และมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ตัวเองเป็น คนเริ่มให้สำเร็จ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากแค่ไหนก็ตาม แล้วเราจะเสริมสร้างความแข็งแรงของจิตใจได้อย่างไร เชื่อมั่นในตัวเอง พยายามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน หาแรงสนับสนุนจากคนใกล้ตัว สร้างความมุ่งมั่น จากการศึกษากลุ่มเด็กที่มีความฉลาดสูงตั้งแต่เด็กจนโตของนักจิตวิทยา พบว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากที่สุดจะมีลักษณะสำคัญคือเพียรพยายามและความมุ่งมั่น ซึ่งลักษณะเหล่านี้เป็นบุคลิกภาพส่วนบุคคลที่สามารถฝึกฝนและปรับปรุงได้ การอดทนรอคอย เรียนรู้ที่จะยืนหยัดเมื่อเผชิญกับความท้าทาย และรอคอยผลลัพธ์จากการทำงานหนัก จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน แล้วเราจะสร้างความมุ่งมั่นได้อย่างไร จัดการกับความวอกแวก การฝึกฝนจดจ่อไปที่แรงจูงใจภายนอกของตัวเอง อะไรล่ะ เป็นสิ่งที่จูงใจให้เรามากที่สุด รางวัล เงิน ชื่อเสียง หรือการถูกยกย่องจากคนรอบข้าง ถ้าทั้งหมดนี้เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราอยากจะทำงานแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าชีวิตเรากำลังขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจภายนอก แต่ถ้าหากเราทำงานด้วยความพอใจส่วนตัว สนุกกับงาน เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมีความหมาย หรือสนุกกับการเห็นผลงานของตัวเอง ชีวิตเรากำลังขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจภายใน ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่าแรงจูงใจภายนอก แล้วเราจะสร้างแรงจูงใจ ภายในได้อย่างไร ท้าทายตัวเอง เป็นคนช่างสงสัย ควบคุมแรงจูงใจของตัวเอง อย่ากลัวการแข่งขัน ฝึกนิสัยการเพิ่มศักยภาพในการทำงาน จากการวิจัยพบว่ามีนิสัยบางอย่างที่มักจะเชื่อมโยงกับความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง โดยมีนิสัยสำคัญอยู่ หก อย่าง ที่มีผลในการทำงานของผู้คน ซึ่งควรมีลักษณะเหล่านี้อย่างเหมาะสม ไม่มากและไม่น้อยเกินไป หากเรากำลังเรียนรู้วิธีที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ ให้ดูในสิ่งที่เราทำได้ เพื่อรักษานิสัยเหล่านี้เอาไว้ หนึ่ง มีจิตสำนึกที่ดี คนที่มีทักษะนี้จะพิจารณาผลงานของการกระทำของตัวเอง และพิจารณาถึงสิ่งที่ผู้อื่นจะรู้ด้วย เราสามารถมีทักษะนี้ได้ด้วยการคิดถึงผลของการกระทำและพิจารณาในมุมของคนอื่น สอง รับมือกับความไม่แน่นอนได้ดี ชีวิตเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน คนที่สามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ดีจะเป็นคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆ แทนที่จะยึดติดและเข้มงวดกับทุกเรื่อง เราควรพร้อมที่จะปรับตัวไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม เราสามารถมีทักษะนี้ได้ด้วยความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่กลัวสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ให้คุณค่ากับความหลากหลายท้าทายมุมมองของตัวเอง และพิจารณาความคิดเห็นหรือแนวคิดอื่นที่ไม่ใช่ของเรา สาม ความสามารถในการปรับตัว นอกจากการยอมรับในความไม่แน่นอนแล้ว ความสำเร็จมักขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน เราสามารถมีทักษะนี้ด้วยการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ที่ยากลำบาก มองอุปสรรคเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต และเปิดรับการเปลี่ยนแปลง และเมื่อแผนหรือสถานการณ์ต้องเปลี่ยนแปลงลองถอยกลับไปตั้งหลัก และมองหาวิธีที่จะรับมือ สี่ กล้าได้กล้าเสีย คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนที่กล้าหาญ กล้ารับความเสี่ยงแม้จะต้องเผชิญกับความล้มเหลวก็ตาม คนที่กล้าหาญมักจะใช้อารมณ์ด้านบวกเพื่อเอาชนะความกลัว ห้า โหยหาความรู้ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะอยากรู้อยากเห็นในเรื่องรอบๆตัว กระตือรือร้นและพร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ หก ชื่นชอบการแข่งขัน คนที่ประสบความสำเร็จมักจะใช้การแข่งขันเป็นตัวกระตุ้นในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เก่งขึ้น เติบโตขึ้น แต่ต้องระวังในเรื่องของความอิจฉาหรือความผิดหวัง หากต้องพบกับความพ่ายแพ้ ต้องรักษาระดับความรู้สึกที่เราใช้ไปในการแข่งขันให้ดี เราสามารถมีทักษะนี้ได้ด้วยการมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงตัวเอง และยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น บางทักษะอาจจะเหมาะกับงานบางอย่าง หรือบางคนไม่มีทักษะไหนที่จะการันตีความสำเร็จของเราได้ ความสำเร็จไม่มีตัวชี้วัดที่แน่นอนหรือคำตอบที่แน่ชัดว่าเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร แต่การศึกษาทักษะและนิสัยบางอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนก็ทำให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จในแต่ละแวดวงได้จากแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามา ถึงความรู้และประสบการณ์จากผู้นำองค์กรและผู้เชี่ยวชาญในทุกแวดวง ไร้ข้อจำกัดด้านสถานะและเวลา ข้อมูลดีๆนี้พี่มณีอ่านแล้วรู้สึกประทับใจจึงนำมาอ่านให้ทุกคนฟังด้วยค่ะ